เอาล่ะท่านผู้ชม สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะฮะ แน่นอนวันนี้ดูจากปกคลิปแล้วทุกคนก็น่าจะดูคลิปนี้เพราะว่าเกม Minecraft แน่นอนใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวผมจะพาทุกๆท่านไปชมคลิปนี้ไปพร้อมกัน เอาล่ะ ก่อนดูอย่าลืมรับประทานอาหารก่อนรับชมคลิปนี้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมฉี่ด้วยนะฮะ เผื่อราดกางเกงอะนะ เอาล่ะ ถ้าไม่อยากเสียเวลาก็ไปชมกันเลยนะฮะ
ไอ้แน่แบบนี้มันไม่ได้กิริงรอเช้าก่อนค่อยเปิด
มึงอะไร อย่าฟักกูไอ้เอ้ยตายกูตายน้อง
ไม่รู้ กู ไม่รู้ มึงกินก่อนมึงกินก่อน
เออ เดี๋ยวขออนุญาตแทรกนะครับว่าทำไมอยู่ๆแล้วเปิดคลิปแล้วอยู่ตอนกลางคืนเลย เพราะว่าตอนเปิดเซิร์ฟเนี่ยไอมินมีปัญหาเรื่องการเข้าเซิร์ฟเวอร์ก็เลยต้องรอไอมินจนถึงกลางคืนนี่แหละครับ เฮ้ย creeper ปะนั่นไงกูว่าอะไรไอมิน creeper หลังมึง คุยเอ้ย
อุ้ยวิ่งเร็วจังวะมันวิ่งเร็วจริง
ไอมินสองตัวเลย คุย โอ้ยเหี้ยกี่ตัว
ลงน้ำลงน้ำกิริง
ไอ้เหี้ยกี่ตัววะเนี่ย
กิริงลงน้ำ
ผมบอกเลยแค่คืนวันแรกเนี่ยพวกเราก็เกือบจะตายกันแล้วนะครับถ้าหากพวกเรายังฝืนเนี่ยแน่นอนว่าพวกเราตายแน่นอนฮะและคืนวันแรกเนี่ยพวกเราได้ทำการหนีอย่างเดียวเพราะว่าเราไม่มีความสามารถในการที่จะต่อต้านซอมบี้แม้แต่ตัวเดียว ตอนนี้กูอยู่ที่ทิศ
มึงดูพิกัด
ไอ้บิน creeper เว้ยเอ้ย โอ้ยเหี้ย
พิกัด
ไอ้เหี้ยกูบอกพิกัดไม่ได้มันเยอะจัดเลยบิน และพวกเราเนี่ยได้ทำการวิ่งหนีทั้งคืนจนเช้าเลยนะครับและในวันที่สองเนี่ยพวกเราทำการวางแผนเพื่อหาอุปกรณ์อย่างการตัดต้นไม้เพื่อไปทำอุปกรณ์หลายๆอย่างอย่างเช่นขวานเพื่อตัดต้นไม้และอะไรหลายๆอย่างที่เราขาดแคลนนั่นแหละครับ อ่าช่างเป็น ภาพที่ทรมานหดหู่ใจตัดต้นไม้ชิวๆขอให้ไม่มีตัวไหนมาโผล่มานะฮะโอ้ย
กิริงครับเรือดิ
ฮะ
ครับเรือครับเรือ
จะทำอะไรวะเรือเนี่ย
เราจะไปจนภัยหาบ้านดีๆสร้างบ้านไง
ใช่เลยฮะแล้วอยู่ๆไอ้มินก็เสนอว่าให้สร้างเรือเพื่อจะหาที่อยู่อาศัยใหม่ๆเพราะการสร้างบ้านที่ jungle เนี่ยมันก็สวยจริงๆแต่ว่าเพราะไอ้มินไม่ชอบการสร้างบ้านที่ jungle เพราะว่ามี monster เยอะและปัจจัยหลายๆอย่างที่ไอ้มินต้องย้ายไป
มึงไม่นั่งเรือกูอ่ะด้านหลังมึงนั่งหลังนะ
อ่า ไม่ไม่ไม่เราต้องขับคนละลำกันเว้ยเพราะเราจะได้เสพบรรยากาศอันชิวๆแต่มันทางไหนวะ
นี่ไงเจอแล้วเนี่ย เจอแผ่นดินแล้ว
เนี่ย เพราะแต่เราขาดแคลนอาหารเลยวะ หวังว่าเราจะรอดนะคืนที่สอง แล้วก็ขับเรือต่อไปนะฮะวนลูปเดิม พระอาทิตย์แสงสวยงามเหลือเกินนะนะ และพวกเราก็ไม่ได้ขยับถึงไหนและตอนนี้ในเวลาโชคร้ายก็กำลังจะเข้ามาถึงใช่เลยฮะเวลากลางคืนก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับกลางคืนในวันที่สอง
ผมไปดีกว่า
ไอ้กูกูหลอนกูหลอนกูหลอนเลยกูหลอนเลย
ตรงตรงมาเลยตรงมาเลย ตรงมาเลยตรงมาเลย
กูหลอนเลยกูหลอนเลยเฮ้ยไอ้เหี้ย creeper เจอตัน มีหมดหนีหนีโอ้ยระวังเลวินเลวิน ไอ้บินกูตกไอ้บินกูตกบินช่วยหน่อย
กริ๊ง
เฮ้ยเย่ละ
เร็วช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้ยเราเราอยู่ในถ้ำก่อนไหมเราอยู่ในถ้ำก่อนไหม
เร็วเร็ว เออก็ได้วะก็ได้วะ
เราอยู่ในดินก่อนเราอยู่ในดินก่อนแยกย้ายก่อนแยกย้ายก่อน
แม่แม่แม่
ไอ้มินไอ้มินไอ้มินเร็ว
แม่แม่
ขุดอุดอุด
มึงอะอุดอุดดิ
ขุดก่อนขุดก่อน
อย่าตีกูอย่าตีกูอย่าตีกู
ขุดก่อน กูไม่มีอาหารแล้ว
เอาเอาไปเอาไปเอาไป
ใช่แล้วพวกเราคิดถูกมากที่จะอยู่ใต้ดินเพราะว่าถ้าหากเราฝืนต่อเนี่ยแน่นอนว่าเราตายแน่นอนนะฮะ กูจะตาย
เราว่าใส่ใส่ใส่เนื้อไก่นี่เนี่ยใส่เนื้อ
ไก่ แล้วก็ใส่ไม้ โอ
เออ้
ย แล้วนั้นเราก็ได้ไฟแล้ววะ คืนแรกเราก็อยู่ไม่แทบจะไม่รอดละ จริงฮะพวกเราทั้งสองคนเกือบจะตายกันแล้วนะฮะแต่ดีมากๆที่เราได้ตัดสินใจจะอยู่ด้านล่างก่อนไม่งั้นพวกเราจะได้ตายกันเป็นหาแน่นอน
เราขึ้นไปเลยไหม
ใจเย็นเลย เรามึงทำทางก่อนมึงทำทางก่อนเราเราเตรียมเป่าอาหารก่อนมิน เราอาหารไอ้นี่ก่อนสุกก่อนน้อง เราอาหารสุกก่อนแล้วก็เราไปกันเลยโอเคมินเราแบ่งอาหารกัน เราต้องย้ายละเพราะว่าอันตรายมากนะอยู่อย่างนี้โอเคไปนั่งขอกินก่อน ขอกินก่อน เอา ทุกคนเห็นอะไรผิดปกติไหมครับงั้นลองย้อนดูอีกรอบนะฮะ ใช่แล้วฮะอยู่ๆเตาเผาก็หายหรือว่านี่อาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ เปล่าไม่มีอะไรหรอกมันแค่บั๊กของเกมอะ เอาล่ะอันเป็นว่าคืนวันที่สองเนี่ยพวกเราก็ได้ทำการที่จะออกไปด้านนอกนะครับเพื่อไปดูว่าสถานการณ์ในตอนนี้โอเคขึ้นหรือไม่ เออนี่ไงกลับมาแล้วโอ้นี่ไงมาแล้วเฮ้ยไปเลยไปเลย
เร็วเร็ว
ไปเลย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  ไปเลย อุ้ย เฮ้ยอย่าสู้เยอะอย่าสู้
ตามมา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 
ไปเลยไปเลย ตอนนี้เรายังไม่มีความสามารถพอ และในคืนวันที่สองก็ได้จบลงไปแล้วนะครับซึ่งวันต่อมาเนี่ยไอ้มินก็บอกว่าอยากจะหาแหล่งที่อยู่อาศัยเพื่ออยากจะสร้างบ้านที่เหมาะๆและความสะดวกสบาย เอาละ ได้เวลาเสพบรรยากาศอีกแล้ว และพวกเราเนี่ยขับเรือไปมาเนี่ยแล้วไอ้มินเนี่ยได้เห็นอะไรสักอย่างหนึ่งใต้น้ำ
เฮ้ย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 
อะไรอะไร มึงเจออะไรวะ เฮ้ย ใช่เลยฮะไอ้มินได้เจอซากเรือนะฮะและพวกเราก็ไม่รอช้าเลยกระโดดเรือไปเอากล่องกันเลยและพวกเราได้อะไรหลายๆอย่างเลยและได้แผนที่สมบัติกันด้วยนะฮะหลังจากที่เราโดของเสร็จเนี่ยพวกเราก็ยังไม่ไปหาสมบัตินะฮะเพราะว่ายังไม่ใช่เป้าหมายของเราในคลิปนี้นะฮะแต่อาจจะเป็นไปได้เป็นคลิปหน้าก็ได้นะฮะต้องรอชมกันอีกรอบนึงนะฮะ เฮ้ยแกะไม่ใช่ตัวเฮียเลยเนี่ย
แกะป้ามึงแพะไอ้สัส แพะไม่ใช่แกะ เฮ้ยกิริง
เอ๊ะฝนตกวะ
ไม่ใช่ ดูนี่
เฮ้ยซากุระเฮ้ยแต่แย่หน่อยนะกูแบบตอนนี้หิมะตกมึงฝนตกปะ
ตกดิ
เออ แย่ละ โอ้ยไอ้เหี้ยมีม้าด้วยอุ้ย ม้าเยอะจัดม้ากิน
คือม้าไม่กิน
ม้ากินไอ้เหี้ยแกะกิน ไอ้เหี้ย มึงมึงจำไม่ได้เหรอจากนี้หมากิน
อุ้ยกิริง
อุ้ยที่นี่มันเหมาะไอ้นี่มากเลยสร้างบ้านเนี่ย
เฮ้ยเอาไหมเราตรงนี้ดีกว่า
แต่ว่าฝนตกก็ดิ กูกลัว creeper จัดเลยโล่งๆอย่างเงี้ย
เฮ้ยเหล็กเหล็กเจอเหล็กเจอเหล็ก
ไอ้เหี้ยไหนวะ กูมองเหี้ยแล้วไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้ยเหี้ยนี่คุณไม่บอกด้วยและในที่สุดพวกเราก็ได้เหล็กแล้วหลังจากที่ตามหามาสองวันเต็มๆและในที่สุดสองวันที่เราผ่านมาเราก็ได้เตียงสักทีหนึ่ง
โยนมา ไม่เข้า
นอน ในที่สุดเราก็ได้เตียงสักแล้วโอ้ย โอ้โห แสงอาทิตย์ที่ เราร้อน โอ้ย
มีคิดริงกุดทานกุดทาน
เออว่ะแล้วไม่ได้ฐานเลยว่ะไอ้เหี้ยเราขาดแคลนแบบอุ้ย skeleton ไม่ตายได้ไงมานี่ดิมานี่ดิ เออ อืม และดูเหมือนฐานแถวนี้โคตรจะเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมเหมือนเป็นว่า สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราจะโคตรจะดวงซวยเลยนะครับ
แล้วว่าเรากลับไปต้นซากุระไหม
ใช่เลยฮะอยู่ๆไอ้มินก็จะเปลี่ยนใจอยู่ที่ต้นซากุระที่เราผ่านมานั่นแหละฮะท่านผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าซากุระเนี่ยเป็นต้นที่ผมชอบมากที่สุดใน Minecraft แล้วก็ว่าได้นี่ไงซากุระ ซากุระของข้า ข้าเจอเจ้าแล้ว ใช่ไหมเราจะสร้างอุ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ย มีสร้างบ้านแบบแบบแนวไดฟุกุเลยเหรอวะ
ออกออกมาบอกข้างนอก
นี่แหละ ที่พักของเราจะพักอยู่ที่นี่แหละถาวรไหมมิน
เออ <laughs> ช่วยชั่วคราวแล้วกัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งซากุระเลยนะเว้ยมึงคิดดิหน้าบ้านซากุระ ใช่เลยฮะในวันที่สามเนี่ยพวกเราไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะฮะนอกจากการขยายบ้านอย่างเดียวนะฮะโอ้ไม่ไอ้เหี้ยดอกสักต้นไม้ซากุระไอ้ มึงตัดทำไม
เฮ้ย
น้อง
เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูซ่อมให้
ไอ้เหี้ย เว้ย
<laughs>
และไอ้มินได้ทำการตัดต้นไม้ของผมเป็นที่เรียบร้อยฮะซึ่งเป็นต้นไม้ที่ผมรักที่สุดใน Minecraft เลยก็ว่าได้ทำให้ผมโมโหมากๆนะตอนนั้น แต่ก็ไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยก็สามารถปลูกต้นไม้ซากุระใหม่ก็ได้นะฮะถึงแม้ผมจะโมโหก็เหอะ โอ้โหไอ้
ก็นี่ไงเวลาอยู่
ไอ้เหี้ยเหมือนก้อนขี้เลย
เออมึงเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเออ
ไอ้เหี้ยก้อน
เออมึงวางเตียงนี่วางเตียงนี่จะได้ save วางเตียงนี่จะกูซ่อมกูซ่อมต้นไม้ให้นะเมื่อกี้
โอ้ยเหี้ยก็เหี้ยละ
เอ๊ะแล้วทำไมมีโต๊ะข้าวอยู่ตรงเนี้ย
ไหนวะ
เนี่ยเอาเฮ้ยกลายเป็น
กูไม่เห็น ไอ้เฮียนี่อย่าบอกแล้วว่า Minecraft คืออิลูมินาติ
ไอ้ลูกนะ
confirm
ต้นไม้โตเองวะ เอ้ยทำไมมันยังไม่โตวะ
เอาไอ้เฮียนี่มันตัว ไอ้เฮียไผ่มันตัวเลยสัตว์ เฮ้ย โอ้ ไม่ ไอ้เหี้ย
ไอ้ต้นไผ่กูต้นไผ่
ต้นไผ่หาย ไอ้เหี้ยมันมันมาไงวะ
ไอ้
เราต้องทำเราต้องทำท็อตแล้ววะเราต้องทำท็อตแล้ววะดูทรงละ
เราเราเราว่าเราเราปักทอดให้ทั่วแล้ว
เอ้ยเหี้ยแม่งที่นี่มันเถื่อนวะ
เอาละต่อไปนะกีริงนะกูว่าเออเราจะต้องไปขุดเราจะขุดหาเหล็กกันยังไงว่าเราจะไปหาในถ้ำหรือว่าเราจะหาแบบว่าขุดทำเป็นเหมืองเลยวะ
กูว่าน่าจะทำไม่ก็เหมืองทั้งคู่เลยแหละถ้าเจออันไหนก่อนก็หายนั่นแหละ
กูว่าเราเราไปเราขุดเหมืองกันดีกว่าไหมอ่ะเห็นเขาบอกว่ามีโอกาสที่เราจะเจออ่าเหล็กมากที่สุดก็คืออยู่ในช่วงอ่า y ลบห้าสิบสี่อะนะ
มึงเอาข้อมูลมาจากไหนวะ
โอ้ยข้อมูลแหล่งอ้างอิงเยอะแยะ ในอินเทอร์เน็ตในอะไรไม่รู้เยอะแยะไปเต็มไปหมดซึ่งกูก็เออเซิร์ฟเก่าของกูก็เคยลองทำดูแล้วนะสรุปว่ากูเจอจริงๆด้วยว่ะ
ไม่สนอะไรไปกันเลยดีกว่าไม่ต้องพูดเยอะ เอาล่ะไอ้ว่าวันที่สี่เนี่ยเราก็ได้ทำการขุดเหล็กทั้งวันเลยนะฮะก็ไม่ได้เจออะไรเหี้ยเลยเลยเพราะว่าด้านล่างเนี่ยมีแต่ monster แล้วก็เหล็กนิดหน่อยเอาเป็นว่าไม่ต้องอะไรมากนะให้คลิปบรรยายเลยละกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงเจอแล้วลาวาเฮ้ย
เฮ้ย creeper อู้สองตัวเลย ไอ้เหี้ยไอ้เป็นสองตัวเลย นี่กูเอาไงต่อเนี่ย
โอเคมันไปแล้วนะเราปัก
กูลงละกูลงละ กูลงละกูลงละกูลงละ
เฮ้ยเจอเหล็กว่ะ
เออมีนะมีมีมีอะไรไหม
นี่ไงเนี่ยบอกแล้วมันต้องทำตามสูตรกูเว้ยดิ่งลงเลย
โอ้ยไอ้บินไอ้บินไอ้บินไอ้คิวไอ้คิว โอ้โหมึงโง่ กูกูกูขึ้นละกูขึ้นละกูไม่สนละ
เอ้ยมึงมาหากูก่อนมาหากูก่อนแล้วครับโลครับโลอะ
โคแดกอาหารก่อนนะเฮียกูจะตายแล้วโอเคฟังไปเพื่อน เออ
เพื่อนกูเรียบร้อยแล้วเพื่อนกูแบบ
มึงป้องกันให้กูหน่อย
success
แล้วเหล็กๆอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเล็งกูเออ ไอ้บินหลังมึง
เออกูกูจะตาย
กิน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 ก่อนกินก่อนน้อง
กู ไม่ไหวแล้ว
เหี้ยดิอย่า acting ไอ้สัตว์ มึงแดกก่อนไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้โห ทางแม่งโคตรสะดวกเลยวะ สะดวกก็แย่แล้วน้องโคตรอันตรายเลย ทำทางดีดีๆเลยไหมจะได้ขึ้นง่ายๆหน่อย ผมมึงไม่ทำทางดีๆวะมิน เอาเหี้ย
ขึ้นลงเลย
ไอ้สัตว์
ขึ้นขึ้นเลยเนาะ
มึงรวบรวบรวมเว้ย
อะไรวะ
รวบรวมเอ่อเหล็กทั้งหมด แล้วก็จบคลิป
เรียบร้อยแล้วเว้ย
เอาละเอาเป็นว่าวันนี้เราได้เหล็กกี่ก้อนมามิน สรุปมาฟังให้ดิ
ไม่รู้อ่ะอยู่กับมึงหมดแล้ว
เออวะ ไอ้วินมึงรู้มากี่ก้อน
เอ้ยกวนน่าจะเยอะน่าดู
มึงพลาดแล้วน้องมึงดูนะ
เท่าไหร่วะ
นับแล้วกันวินดูนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไหนอ่ะก้อนที่หก เอาก้อนที่หกมา
ไม่มีเว้ยมีแค่ห้าก้อนเว้ยมึงให้แค่กูกี่ก้อนเองไอสัตว์มึงให้กูหนึ่งก้อนไอ้น้อง
ใช่เหรอห้าก้อนนี่งอ
เออ
เอาละท่านผู้ชม ก็ สำหรับคลิปนี้อ่า Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่หนึ่ง กูเป็นเหี้ยอะไร
โอ้ยปิดจบไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
เฮ้ย